เชียงรายจัดใหญ่เทศกาล Eastern Lanna Coffee and Tea Festival สองพันยี่สิบห้า ดื่มด่ำกลิ่นหอมกาแฟ ชาพร้อมสัมผัสเสน่ห์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานกาสะลองศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายจังหวัดเชียงราย นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายเสริฐชยานันตาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายและนายโชติสิริดารายนนายกสมาคมสื่อมวลชนและนักประชาสัมพันธ์เชียงรายร่วมเปิดงาน Eastern Lanna Coffee and Tea Festival สองพันยี่สิบห้า เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมกาแฟชาและการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง ภายในงานมีร้านกาแฟและชาคุณภาพกว่า สามสิบ ร้านพร้อมกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการประกวดเมล็ดกาแฟชาการแข่งขันบาริสเตอร์การชงเครื่องดื่มสร้างสรรค์การประกวดคลิปและกิจกรรมเวิร์กช็อปจากผู้เชี่ยวชาญ นายเสริฐระบุว่าเทศกาลนี้ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรในพื้นที่ส่วนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเผยว่ากาแฟอาราบิก้าจากเชียงรายครอบคลุมพื้นที่ปลูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศสร้างรายได้กว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปี งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ผู้สนใจสามารถเข้าชมฟรีพร้อมลิ้มรสกาแฟชาแบบล้านนาแท้ๆตลอด สี่ วันแห่งความหอมกรุ่น ก้าวไกรนิว รายงาน